โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องการเอารถ MG ZS EV เข้าศูนย์ เช็คระยะ 10,000 กิโล เดี๋ยวลองดูว่า มีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้าง คืออย่างนี้ ผมก็ โทรไปทาง call center เพื่อจะถามเรื่องการเช็คระยะ 10,000 กิโลต้องทำยังไง เขาก็ให้เบอร์ของศูนย์ที่ใกล้ใกล้บ้านเรานะครับ มาเพื่อให้เราติดต่อบุ๊ก วันเข้าไป เช็คระยะ เพราะว่าบางทีอาจจะคิวเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อไปอยู่ประมาณ 2-3 ที่ เพื่อจะเอารถเข้า แต่ก็ มีที่หนึ่งเขาก็ 2 ที่แหละ ก็คือไม่ต้องจองอะครับ ไม่ต้องจองคิวเข้าไปได้เลย เพราะว่า <coughs> เช็ค10,000 กิโลไม่ได้เช็คอะไรมากมาย แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะ ก็ถือว่า ก็น่าจะโอเคเนาะว่า เช็คอะไร ไม่ต้อง มีคิว ไม่ต้องเสียเวลามาก ก็ลองเข้าไปที่ที่หนึ่งนะฮะ ยังไม่อยากบอกว่าที่ไหนเนาะ เอาเป็นว่าที่หนึ่งแล้วเราก็เข้าไปปั๊บ เขา ก็ให้เรา นั่งรอ สักพักก็ทาง พนักงานก็เข้ามาคุยเรื่องค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายในการ service 10,000 กิโลที่ 1,650 เขาบอกว่ามี 1 เรื่องของเปลี่ยนกรองแอร์ ล้างแอร์ แล้วก็ทำความสะอาดเบรก ซึ่ง ก็งงว่า เอ๊ะ ตามที่คุยกัน ตามที่เข้าใจ รถไฟฟ้านี่แทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายในช่วง10,000 กิโลเลย ไม่ใช่หรือ กว่าจะไปจ่ายก็ต้องนู่น 80,000 โลเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เลย คุยกับเขา ซึ่งส่วนที่เขาบอกมานั่นก็คือมันก็คือส่วนที่เพิ่มเติม ไม่ใช่ส่วนที่ ต้องทำ นะ ผมก็เอ๊ะอย่างนั้น แล้วก็ เลยบอกให้ตัดตรงนั้นออก เพราะว่าไม่ทำ ส่วน อย่างอื่นก็คือเราแจ้งไปว่าเรื่องของอยากให้ใช้คอมเช็ค ระบบ แบตเตอรี่ให้หน่อยว่ามันมีสุขภาพแบตกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ตรวจเช็คความผิดปกติในรถอะไรอย่างนี้ได้ไหม เขาบอกว่าเช็ค10,000 โลเนี่ยมันไม่มีส่วนนั้น ถ้าต้องการแบบนั้นต้องมาวันธรรมดา เพราะว่า วันเสาร์อาทิตย์จะไม่สามารถที่จะ บริการตรงจุดนี้ได้ เพราะว่ามีรถเยอะ ต้องใช้เวลา งั้นผมก็เลยยังไม่รับการบริการดีกว่า เพราะว่าไหนๆ10,000 โลผมก็อยากให้ตรวจเช็คให้ผมสักหน่อยในส่วนนี้ และก็เข้าใจว่า10,000 กิโลสำหรับรถไฟฟ้าก็ควรจะต้องใช้คอมพิวเตอร์ตรวจเช็คจริงไหม ว่าระบบต่างๆมันทำงานได้ปกติไหม เป็นเรื่องมาตรฐานแล้วไม่ใช่หรือใครพอที่จะทราบว่า เช็ค10,000 โลรถไฟฟ้ามันต้องเช็ค ระบบคอม เข้าไปตรวจเช็คหรือเปล่า หรือว่ามันไม่ต้อง หรือยังไง หรือ มันไม่ใช่การตรวจเช็คมาตรฐานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอก ไม่เอาดีกว่า ก็ออกมา ก็ไปอีกที่หนึ่ง ผมก็ไปอีกที่หนึ่งเนาะ ไปอีกที่หนึ่งเดี๋ยวรอดู เพราะว่าตอนนี้ก็จะวิ่งไปอีกที่หนึ่งดู เพราะที่แรกมันก็ <laughs> ยังไม่พอใจอะเนาะ ว่ามันแปลกๆแล้ว เก็บตังค์ ต้อง 1,600 กว่าบาท สำหรับการเช็ค10,000 กิโล รถไฟฟ้าก็โอ้โห รับไม่ได้จริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามา คุยกันต่อ หลังจากไปที่ที่2ว่าเขาจะทำอะไรยังไง รอดูกันต่อไปนะครับ สรุปหลังจากที่ผมได้เข้าสูตรที่2ในการเช็คระยะ 10,000 กิโล ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แต่ก็ไม่ได้ล้างรถให้ โอเค ไม่เป็นไร แล้วผมก็แจ้งให้เขาช่วยตรวจเช็คระบบ ภายในว่ามีอะไร ใช้คอมจับดูว่ามี error มีอะไรไหม เขาก็ทำให้ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกัน ก็ตรวจเช็คให้ก็เขาบอกว่าไม่พบปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้น ไม่มีโค้ด error ขึ้น โอเค ก็ ผ่านไป ส่วน ค่า SOH ที่เขาตรวจเช็คให้ก็อยู่ที่ค่า 99% นะ เขาบอกตอนแรกพอตรวจตอนแรกก็ได้ 100% เลย แปลกดี แบตเตอรี่ระดับ 100% แต่ตอนนี้ก็บอกมันขึ้นว่า 99 มาตรวจอีกทีหนึ่งก็คือ 99% แปลว่ามันอาจจะใกล้เคียง 100 อะไรอย่างนี้มั้ง โอเค ก็ผ่านไปได้ด้วยดี สำหรับการตรวจเช็ค 10,000 กิโล ซึ่งตอนแรกอ่ะที่แรก เขาก็เช็ค ด้วยคอมไม่ได้เขาบอกมัน ต้องมาในวันธรรมดาเพราะว่าน่าจะติดลูกค้าเยอะหรืออะไรเงี้ย ผมก็เลยมาอีกศูนย์หนึ่งซึ่งศูนย์นี้ก็จริงๆก็ลูกค้าเยอะแต่เขาก็ทำตรงนี้ให้ได้อาจจะลูกค้าไม่เยอะเท่าก็ได้เนาะ เป็นไปได้ ก็ ตรวจเช็คใช้เวลาไม่น่าเกิน ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งไม่เกินจากนี้หรอกครับเสร็จเรียบร้อย เพราะว่าระบบไฟฟ้าอะไรเขาก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนของเหลวอะไรทั้งสิ้นมีแค่เติมน้ำ ฉีดกระจกให้แค่นั้น การเช็คผมมองดูแล้วเขาก็ คือยกรถขึ้นดูใต้ท้องดูล้อ แล้วก็ ดูรอบรถ เปิดฝากระโปรงดูภายในตัวระบบเครื่องด้านหน้าว่ามีอะไรผิดปกติไหม เขาก็จะเช็คด้วยสายตา ส่วนหนึ่ง ตรวจเช็คลมยาง ลมยางนี่เขาเติมให้ เขาบอก32แปลก แต่ผมมองว่า มันข้างประตูเขียน41 41หรือ42เนี่ย ซึ่งเขาบอกว่า แค่เติมแค่32ก็ได้แล้ว ไม่เป็นไรก็เอาตามที่เขา คิดว่าโอเคก็ให้เขาทำไป ส่วนเราลองใช้ดูก่อนถ้ามัน ไม่ใช่เราก็ปรับให้ตรงตาม ข้างประตูเอาแล้วกัน ตรงนี้ก็อยากจะถามเหมือนกันว่าสรุปมันต้องเอาตามข้างประตู ที่เขาระบุไว้หรือเอาตามที่ช่างกำหนด กันแน่ อยากจะรู้เหมือนกันว่าของท่านอื่นเป็นยังไงกันบ้าง แต่ จากที่เขาเปลี่ยนลมยางก็ทำให้รถนุ่มขึ้นเยอะเลย เพราะว่ายางมันแรงดันมันน้อยลงรถนุ่มเลยครับ ขับนุ่มเลย โอเค นี้ก็ จะเดินทางกลับ จะเอาใช้เวลาประมาณครึ่งวัน ไปเสียเวลากับศูนย์แรกแล้วก็มาต่อที่ศูนย์ที่2นะครับ งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับแล้วยังไง เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับ